สวัสดีช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆของวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสบดีช่วงกลางเดือนนะครับ วันนี้ เป็นคลิปด่วนพิเศษนะครับ รถหกล้อมาจากกรุงเทพ เอฟ ซี มาจากกรุงเทพนะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับรถหกล้อนะครับ อีซูซุ หกล้อ มาจากกรุงเทพมหานครนะครับดูจาก YouTube แล้วแวะมาซ่อมนะครับ พอดีมาขนของมาธุระทางนี้นะ ก็เลยแวะมาซ่อม คุยไปคุยมาอยู่ แถวแถวที่เดิม ที่ณัฐยนตกิจเคยอยู่นะฮะ แถวแถวชุมชนร่มเกล้ามีนบุรีนะฮะ ก็ แวะมาใช้บริการนะครับ แวะมาใช้บริการที่ณัฐยนตกิจอุดรธานีนะฮะ รถหกล้อคันนี้มีลูกหมากคันส่งพวงมาลัยแล้วก็ คันชักคันส่งด้านหลังล้อนะครับ สองตัว ลูกหมากรถหกล้อไม่เยอะนะครับรุ่นนี้เคยลงอยู่นะครับลงคลิป ลงคลิปเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วนะ ไม่นาน ครับรุ่นนี้ ซ่อมได้ทำได้ครับรถหกล้อสิบล้อนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการกันต่อนะฮะ Isuzu FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ มาจากกรุงเทพบอกครับ เออ เอฟ ซี มาจากกรุงเทพดูจาก YouTube นะครับ อืม พี่มาจากกรุงเทพพอดีมา ขนของที่อุดรนะครับ มาขนของที่อุดรเลยแวะมาซ่อมลูกหมากนะครับ ก็จะมีลูกหมากคันส่งพวงมาลัยแล้วก็ ลูกหมากคันชักหลังล้อสองตัวนะครับลูกหมากคันชักคันส่งนั่นแหละครับ เป็นราคาพิเศษนะครับมาจากกรุงเทพ เอฟ ซี มาจากกรุงเทพ คิดราคาพิเศษให้เลยนะ ชุดนี้ สองพันห้าร้อย บอกราคาได้เลยครับพิเศษ ถ้าบอกมาจาก YouTube คิดพิเศษ สองพันห้าร้อย นะ ปกติก็ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ปกติ สามพันสองร้อย บาท คิดราคาพิเศษ มาจาก ดูจาก YouTube นะครับก็เลยคิดราคาพิเศษให้ นะครับ เดี๋ยวพี่ยกหัวเล็กก็ได้ครับ เออ ยกหัวไปให้รถเดี๋ยวเด็กหน่อยกลับมา กินข้าวกลับมาเดี๋ยวมาถอด เอาขนนี่ยังล่ะเนี่ย ขนมาขนนี่ยังครับเนี่ย
ขนใน ขนย้ายอุปกรณ์เจ็ดสิบเอ็ดครับ ของเซเว่นนะครับ
อ๋อของเซเว่น ง่ายตามเซเว่นสิ
ร้านล่างเขาปิดถาวรนะพี่เอาอุปกรณ์กลับ้ไปกรุงเทพ
โอ สา อ๋อสาขาใดที่เขาปิดถาวรเขามาขนเอาของ
ตลาดน้อง ตลาดน้องขอนกว้าง
ตลาดโอ้นี่ตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามโรงพยาบาลนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อ
ตรงข้ามกับไอ้กองบิน
อืม สินค้ามาขนสินค้าจากเซเว่นที่เลิกบางสาขาเลิกสาขานะครับ ก็มาขนของ กลับกรุงเทพ ไอ้ซุ้มมงพีที่ไหนเนี่ยที่จอดที่ไหนที่กรุงเทพจอดที่แถวใด
แถวไอ้ร่มเกล้าซอยสิบสองครับ
โอ้ พอดีมีน้องคนหนึ่ง พอดีพี่น้องคนหนึ่งเขาอยู่ไอ้เจ็ดสิบเอ็ดลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
อ๋อ
น้องสนิทกันแต่ก่อนพี่ก็อยู่หันละ พี่ก็อยู่ซอยเจ็ดสิบเอ็ดละ
ก่อนนี้อยู่กรุงเทพฯเรื่องบ่
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแมนคันล่มเก้าชุมชนล่มเก้านั่น นั่นหมู่บ้านแสนสบายหมู่บ้านแถวๆนั่นแหละ
แม่นครับตะไลตะไลปีแล้วครับ
พี่เฮ็ดอยู่ โอ้พี่ใหญ่มาสิบกว่าปีแล้วครับ
อ๋อ
ใหญ่มาจากไอ้เปล่า
กับหมู่บ้านลุงละภานะครับ
บ่อยู่น้ำกันนะบ่อยู่หันน่ะ
ที่ผมอยู่ครับหมู่บ้านลุงละภาครับแล้วเขาเปลี่ยนชื่อชื่อ
โอ้ ย เออไอ้อยู่ในลุงนภากับมีเจ้ามีน้องชายคนหนึ่งเฮ็ดอยู่เด้
แม่นบ่ครับ ชื่อว่าจังไดครับ
ไอ้วิเชียรไหม
เออแถวนั้นก็เป็นอาคารพาณิชย์
เขาไปในซอยในอาคารพาณิชย์จังหน่อยหนึ่งห้องที่ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสอง
ซอยซอยซอยนอสิบ ซอยสิบหกหรือสิบแปดอยู่ฝั่งทางไหน
แต่ว่าผมจำผมจำบรรยากาศเก่าๆบ่ได้แล้ว
อ่า
ไปจากมินบุรีปั๊บอยู่ฝั่งขวามือ
แม่นครับต้องไปกลับรถมาหมดสมัยก่อนนั้นเป็นทางสวนเลนได้แต่โดน
แมน แมนแมนผมผม
แต่ว่าคุมือมันเป็นวันเวียนสองข้างทางแล้วเปลี่ยนไปหลายเติบแล้ว
<laughs> ผมมากำลังเหยียดตีเล่นตอนนั้นผมมาผมใหญ่ไหม
โอ้ตอนนั้นกำลังเป็นไอ้ขี้โคลนแดงๆ
แมน กำลังกำลังก่อสร้างถนน
แม่นครับ และผมก็อยู่หันนะครับ
อ๋อ คุยไปคุยมาลูกค้าอยู่แถวแถวสาขาเดิมผมนะครับ <laughs> สาขาเดิมอยู่มินบุรีนะครับอยู่แถวแถวชุมชนร่มเกล้านะครับเมื่อสมัยก่อน อยู่ตั้งแต่สมัยถนนสองเลนตั้งแต่ถนนทางลูกรังครับ สมัยก่อนที่ย้ายไปอยู่ใหม่แถวแถวนั้นนะฮะ เดี๋ยวนี้เป็นถนนแปดเลนแล้วมั้งครับตอนนี้ แปดเลนหกเลนแล้วครับ ย้ายมานานแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ย้ายมาจากที่โน่นก็มาอยู่อุดรนะฮะ ย้ายสาขามาอยู่อุดร คุยไปคุยมามาจากที่เดิมกัน โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามณัฐยนตกิจอุดรธานีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการที่จะถอดออกมานะครับสำหรับรถหกล้อคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูการถอดลูกหมาก นะครับ จริงๆแล้วถ้า ขึ้นสองล้อหน้าลอยจะขึ้นจะถอดง่ายนะครับสำหรับรถหกล้อ ถอดง่าย เพราะว่า จะได้ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องหมุนพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวช่างโจ้กำลังขึ้น แม่แรงแยกอยู่นะ ใช้แม่แรงแยกยกขึ้นนะ ให้ล้อลอยหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะได้ หมุนล้อได้ง่ายเวลาเราถอดนะครับ หมุนล้อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นตะเข้ก่อนเดี๋ยวขึ้นแม่แรงก่อนนะครับ ค่อยมาดูกันอีกทีครับ ช่างต้องกางร่มถ่ายนะครับ <laughs> ต้องกางร่มถ่ายเพราะวันนี้ฝนตกนะครับ แต่ต้องถ่ายลง YouTube ให้ เอฟ ซี หน่อยนะ นี่นะครับคันชักหลังล้อหลวมมากนะ มือจับโยกนี้ก็เก๊กก็เก๊กเลยนะ ก็กักก็กักเลยนะครับการส่งพวงมาลัยก็เหมือนกันนะ จริงๆการส่งพวงมาลัยก็ยังไม่หนักเท่าไหร่นะ ยังไม่หนักมากแต่ไหนๆซ่อมแล้วนะครับก็เอาให้จบทีเดียวนะครับ จะได้สบายใจเพราะว่าลูกค้าวิ่งทางไกลนะครับลูกค้าวิ่งทางไกลบ่อย โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับตอนนี้กำลังถอด กำลังถอด คันชักคันส่ง ด้านหลังล้อก่อนนะครับ ออกมาแล้วหนึ่งตัว ออกมาแล้วหนึ่งตัวสองหัวนะครับลูกหมากคันชัก คันชักคันส่งด้านหลังล้อนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวดีนะครับออกไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ารถยังใหม่อยู่นะ ออกไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ารถยังใหม่อยู่มันยังไม่ดูดมันยังไม่สนิมยังไม่กินมากนะครับ ทีนี้มาคันส่งพวงมาลัยนะครับ เหลือคันส่งพวงมาลัยอีกหนึ่งตัว ตัวนี้คันส่งพวงมาลัยนะครับ จะดึงไปจากล้อ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับพวงมาลัยนะครับเชื่อมต่อกับพวงมาลัย กันชนเพื่อความสวยงาม ของลูกค้านะครับต้องถอดออกก่อน มันไม่มีช่วงจังหวะ ค้อนเหวี่ยงนะ ไม่มีช่วงจังหวะเหวี่ยงค้อนนะครับต้องถอดก่อน นี่นะครับตัวคันส่งพวงมาลัย วันนี้ค่อนข้างจะทำงานยากหน่อยนะครับเพราะว่า ทั้งกลางร่มให้ช่างด้วยนะฮะฝนตก <laughs> ฝนตกเลยปล่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ข้อขึ้นน้ำหนัก เออหลุดแล้วกัน เหลือตัวหน้าหัวหน้าอีกหัวหนึ่งนะฮะ หัวน็อตหัวน็อตตัวหน้าอีกหัวหนึ่ง ทำงานไปด้วยกลางร่มไปด้วยนะครับ <laughs> บรรยากาศดีมาก ช่างโจ้เพิ่งฉีดวัคซีนมาด้วยนะครับออกกำลังเลย ออกแรงเลย ฉีดวัคซีนมา หาช่วงจังหวะ หาจังหวะที่ก่อน
ที่ไปปะ ที่เด้งออกสิไป
น่า ถ้าว่ามันช่างโจ้เนี่ยยากกว่านี้ได้เนี่ย เครื่องมืออะไรบุ
ให้เป็นมันดีเลย
เรียบร้อยออกมาแล้วนะครับทั้งสองตัว ทั้งคันส่งพวงมาลัย ทั้งลูกหมากคันชัก ออกมาแล้วเรียบร้อย โตกึ่งกันเลยค่ะ โตกึ่งกันชักเลย ถอดแยกคันชักออกมาแล้วนะครับ แยกออกจากแป๊บแล้วนะ ตอนนี้กำลังกึ่งเปิด เปิดเอาฝาออกนะ เปิดเอาฝาตัวนี้ออกแล้วก็เอาแกนออกมามาเปลี่ยนบูทใหม่นะ นี่คือวิธีการทำของโรงงานลูกหมาก โดยตรงนะครับ จริงใช้เวลาไม่นานนะครับ ทำทั้งหมดทั้งมวลรถหกล้อหนึ่งคันนะครับ น่าจะประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จนะ น่าจะประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จนะ เพราะลูกหมากไม่เยอะนะครับรถหกล้อ ไม่เหมือนรถกระบะนะจริงๆรถกระบะเนี่ยลูกหมากเยอะกว่านะ ต้นทุนสูงกว่านะครับรถกระบะ <laughs> ถ้าเทียบราคาลูกหมากทำลูกหมากแล้วนะครับ ลูกหมากรถหกล้อถูกกว่ารถกระบะนะ รถกระบะรุ่นเก่านะครับ ไมตี้บิ๊กเอ็ม ที เอฟ อาร์ นะครับสตาร์ด้าอะไรพวกนี้นะครับไทเกอร์อะไรพวกนี้ลูกหมากจะเยอะกว่านะลูกหมากเยอะมากนะ ลูกหมากทั้งหมดสิบกว่าตัว แต่รถหกล้อมี ลูกหมากแค่ สี่หัวนะฮะแค่สี่หัว โอเคกึ่งเปิดฝาเดี๋ยวไปเอาแกนออกนะครับ หักแกนออกมานะครับโอ้โหแกนแห้งกิ๊กนะฮะอ่าสนิมกินดำปีเลยนะ <laughs> แกนที่ต้องขัดใหม่นะครับ ขัดปัดเงาใหม่แวบเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะไปกลึงรอยพับอีกทีหนึ่งนะ อืมออกแล้ว เอาแกนออกเลยนะครับ นี่คือขั้นตอนทำคร่าวๆนะครับ นี่คือขั้นตอนทำคร่าวๆ ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ของรถกระบะ ทำเสร็จแล้วกองไว้เตรียมขัดนะครับ เตรียมขัดทำสีนะครับขัดล้างดีๆแล้วก็ไปทำสีอีกทีหนึ่งนะ ก็จะเป็นของใหม่นะครับ นี่นะ คันชักออกมาแล้ว อันนี้คันส่งพวงมาลัยนะครับ คันส่งพวงมาลัยทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวเสียงดังนะครับ เสียงดังจากพัดลมมาตรงนี้ดีกว่า คันส่งพวงมาลัยเดี๋ยวจะแล้วเจาะหัวอัดนะครับ ก็จะเจาะหัวอัดให้ลูกค้าก่อน ลูกค้าอยากได้หัวอัดจระบีนะฮะ การกลึงพับใส่ฝานะครับ ตัวนี้จะใส่ฝาหัวอัดให้ลูกค้านะครับ ใส่ฝาตัวนี้ที่มีหัวอัดจระบีนะ เดี๋ยวใส่หัวอัดจระบีให้ จะได้ใช้ทนทนนานๆกว่าเดิมนะครับ แต่คันส่งพวงมาลัยนี่ใส่หัวอัดด้านหลังอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องใส่ด้านข้างนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ตรงนี้เดี๋ยวมันไป ไปเบียดที่อื่นนะครับเดี๋ยวมันไปเบียดตัวถังไปเบียดแท็กซี่นะฮะ เดี๋ยวมันจะไปเบียดแท็กซี่ใส่ด้านหลังไม่ได้นะครับต้องเจาะด้านข้างตัวนี้นะ เดี๋ยวกันส่งพวงมาลัยเจาะด้านข้างให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับหัวอัดจระบี โอเคนี่คือคร่าวๆนะครับดึงเรียบร้อยรอยพับนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการ ขัดแกนเปลี่ยนบูชพลาสติกข้างในแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับ เตรียมงานแล้วนะครับ เตรียมงานแล้วใส่บูชพลาสติกเข้าไปแล้วนะครับ ขัดแกนขัดเงาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เตรียมใส่ฝาใส่สปริงนะฮะ ใส่สปริงใส่ฝาประกอบใส่ก็เรียบร้อยนะครับ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ทะลุแล้วนะครับจอจอนั่นเลยทะลุพลาสติกเลยครับเออมันค่อยจะกัดเขาดี เออ ไอจีพลาสติกออกมาเลย โอเค โอเค อืมให้มองเห็นแกนเลย เจาะให้มองเห็นแกนเสร็จแล้วตับเกลียวใส่หัวอัดจระบีนะครับ ตัวนี้หัวทำหัวอัดจระบีด้านข้างนะครับมันถึงจะถนัดในการอัดนะครับ ทำที่ฝาไม่ได้นะครับ แมน ต้องทำหัวอัดด้านข้าง ถ้าทำหัวอัดด้านหลัง เดี๋ยวมันไปเบียดนะครับ ที่สำคัญก็คือเบียดแค่ซีนะฮะ เบียดแค่ซีเนี่ย หรือไม่ก็ทางนี้มันก็อัดสะดวกนะครับ ถนัดมากกว่านะครับในการอัดจระบีนะ โอเคเดี๋ยวอัดเจาะทั้งสองหัวแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน คันชักนะครับตอนนี้ ใส่ฝา ใส่สปริงเข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่ปั๊มนะครับ เดี๋ยวใส่แม่พิมพ์ปั๊มเข้าไปก็จบนะครับสำหรับคันชักสองตัวนะครับตัวหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคันชัก คันชักคันส่งนะครับ คันชักสองตัวหลังล้อเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ยาง เจาะใส่ยางทับหัวอัดจระบีก็จบแล้วนะครับ ทำสีทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ออกมาแล้วนะครับสำหรับลูกหมาก เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับออกมาเรียบร้อย ของออกมาแล้วนะครับ ลูกหมากเสร็จสับเรียบร้อยใส่แล้วเรียบร้อย เจาะหัวอัดจระบีให้อย่างดีนะฮะ ใส่หัวอัดจระบีทั้ง ตัวหน้าตัวหลังนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ คันส่งด้านหลังก่อนนะครับคันชักคันส่งด้านหลังก่อนนะครับ ใส่คันชักคันส่งด้านหลังก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูกใส่นี่ครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Isuzu FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ คันนี้นะฮะ มี ลูกหมาก คันส่งคันชักนะครับใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คันส่งคันชักเรียบร้อยนะครับทางด้านซ้าย มาดูทางด้านขวานะครับ มาดูทางด้านขวา เรียบร้อยครับ คันชักคันส่ง อันนี้คันส่งพวงมาลัยนะครับเรียบร้อยครับ ใส่หัวอาดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยว ตั้งศูนย์ตั้งรอนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ รถหกล้อคันนี้นะฮะ หกล้อขนส่งช่วงยาว โอ้โหยาวจะกับสิบล้อเลยนะฮะ ยาวยังกับสิบล้อเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยว วัดล้อตั้งศูนย์ก็จบแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังลองนะครับ กำลังลองรถหกล้อแหมนั่งสูงๆบรรยากาศดีจังเลย นานๆได้ขึ้นรถหกล้อสักทีหนึ่ง ลองดูนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวตั้งล้อตั้งศูนย์นะครับ นี่อยู่บนหน้ารถ โอเคเดี๋ยววัดล้อก่อนนะครับ ตั้งล้อวัดล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกคันชักล็อกคันชักให้เรียบร้อย ล็อกคันชักซ้ายขวานะครับ ที่ล็อกนั่นคือเป็น น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับล็อกคันชักติดกับแป๊บนะครับ พอเวลาเราถอดเราต้องคลายน็อตตัวนี้นะ พอเวลาเราใส่เสร็จสับเรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อยต้อง ล็อกคืนนะครับ ล็อกไว้เหมือนเดิม โอเค เรียบร้อย ตั้งศูนย์เรียบร้อยเดี๋ยวลองวิ่งลองลองดูสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ถือโอกาสได้ลองขับรถหกล้อนะครับ วิ่งลองขับรถหกล้อดู หลังจากทำลูกหมากเสร็จแล้วนะครับ ทำลูกหมาก คันส่งคันชักคันส่งพวงมาลัยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับวิ่งลองดู นิ่งกริบนะครับ ก้านพวงมาลัยก็ตรงนะ ก้านพวงมาลัยตรง อ๋อ บรรยากาศดีมากนะครับ อยู่บน หน้ารถสูงสูงนี่บรรยากาศดีมากนะครับ <laughs> เออนานๆทีนานๆทีได้ขับรถหกล้อนะครับ นานๆทีได้ขับรถหกล้อ กลับรถเข้าร้านโอเค ตอนนี้ กำลังกลับรถเข้าแล้วเข้าร้านแล้วนะครับ ร้านณัฐลูกหมากยนต์นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ใครดูคลิปนี้ได้เปรียบนะฮะ <laughs> นี่นะครับร้านลูกหมาก ป้ายลูกหมากนะครับ ลูกหมากรถยนต์เลี้ยวเข้าไปตรงนี้เลยนะครับแถวๆนี้จะมีอู่เยอะนะครับ อู่แถวๆนี้เยอะมาก สิบเป็นสิบอู่นะฮะ ทำแต่ละอันแต่ละอย่างไม่ซ้ำกันนะฮะ ทำเครื่องทำช่วงล่างทำ ไดนาโมประดับยนต์นะครับ นี่สำหรับรถหกล้อคันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ รถที่จอดจอดอยู่นี่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มี สามสี่คันนี้ครับกำลังรอคิวอยู่นะ โอเคลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองวิ่งถนนใหญ่เรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อย นิ่งกริบพวงมาลัยตรง ศูนย์ได้พวงมาลัยตรงนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรียกลูกค้ารับรถได้เลยนะครับมาเสร็จสับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
<laughs> ครับผม
วิ่งนั่งเลยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆโชคดี เดินทางปลอดภัย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาจากกรุงเทพนะครับ เรียบร้อยครับลองเรียบร้อย ตั้งศูนย์เรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานี ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ